บ้านหนองบัวแดงครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเขาไปรอ ชมบรรยากาศทาง บ้านหนองบัวแดงครับบ้านหนองบัวแดง2 กิโลครับ วัดป่า หนองบัวแดง ตำบลนาเจริญอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ โอ้ บ้านใหม่งาม บ้านหนองบัวแดงยินดีต้อนรับ นี่คือเส้นทางเขาบ้านหนองบัวแดงครับหมู่บ้าน น้อยๆที่บางคนอาจถูกลืมว่ามีอีกหมู่บ้านหนึ่งครับที่อยู่ข้างๆทาง24ครับ เป็นหมู่บ้านบ่ใหญ่ครับ นี่คือทางลักเขาหมู่บ้านครับ บ้านหนองบัวแดงตำบลทุ่งเทิง บ่แมนครับโอ้ยผมหลงตำบลทุ่งเทิงครับขอโทษครับ ขอโทษขออภัยพี่น้องเลย บ้านหนองบัวแดงครับ ตำบลนาเจริญครับอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ2 กิโลครับ เข้าไปใน บ้านหนองบัวแดง โอ้เส้นทางพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติโอบล้อมด้วยป่าเขาครับทุ่งนาป่าเขาครับ เส้นนี้แต่เกิดแต่ใหญ่มาบ่เคยเข้ามาจักเที่ยพี่น้องเอ้ย เห็นพร้อมๆกับพี่น้องเห็นมื้อนี้แหละครับ กับบ้านหนองบัวแดง แล้วก็มี FC ทางบ้านหนองบัวแดงขอมาครับว่าให้ไปถ่าย บ้านน้อยๆให้แหน่จักเที่ยหนึ่งเพิ่นว่า ก็จัดให้ครับ มาตามคำขอพี่น้องทาง FC ทางบ้านหนองบัวแดงครับเพิ่นว่าให้มาถ่ายบ้านหนองบัวแดงให้แหน่ บ้านน้อยๆเพิ่นว่าย่านถูกลืมสะดอกเพิ่นว่า ก็เลยมาจัดให้ครับ นี่คือบ้านหนองบัวแดงครับ ตำบลนาเจริญอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี เป็นเงียบๆครับ บ้านเรียงรายไปนำคลองขางทางครับ หมู่บ้านนี่ก็โอบล้อมด้วยป่าเขาครับทุ่งนาป่าเขาอย่างเดียวครับ โอ้โหหนทางมุนเบิดเลยน้องเอ้ย บ้านใหม่ยังเหลืออยู่เลย เฮ็ดสวนกันครับมีสวนให้กัน ที่พักสงฆ์เนาะทุ่งหนองบัวแดง แล้วก็มีร้านค้า แต่บ่มีคนอยู่ครับหมู่บ้าน เขาจะอยู่ทงอยู่ทาเบิดก็บ่จัก บ้านหนองบัวแดงครับฝ่ายบ้าน ผมจะพาพี่น้องไปอีกเส้นหนึ่งครับแล้วค่อยกลับมา สุดบ้านสุดบ้านนะครับ สุดบ้านนะครับใช่ บ้านเก่าๆเลยครับ สุดไปทางแดงเลยพี่น้อง สุดไปทางแดงเลยครับ สุดหมู่บ้านเท่านี้ครับ หมู่บ้านไปผลอีก สงสัยผมต้องวนรถกลับอะครับ สุดหมู่บ้านแล้ว เรา ค่อยบูหนามไปเลยครับ ต้นนี้จะเป็น ฟาร์มครับฟาร์มสุดหมู่บ้านแล้วครับท่านนี้ สมพรฟาร์ม2ครับ ตำบลนาเจริญ ฟาร์มไก่เพิ่นบ่ สุดบ้านแล้วพี่น้อง สงสัยผมจะพาวนรถกลับครับผมจะ ตัดคลิปไว้ซ้ำนี้ครับจะไปเริ่มจาก สามแยกเมื่อกี้ครับที่เลี้ยวมา สามแยกเมื่อกี้ครับ ไปเสร็จนะสุดบ้านพอดีสุดแค่ฟาร์มครับน่าจะเป็นฟาร์มไก่ เส้นนี้ก็เส้นตรงมาครับตรงมาแต่เส้นแรกเลย โอ้เขาเพิ่นพอเกี่ยวบ่เลยครับแต่ เขาจะดอก็พอเกี่ยว โอ้แต่บ้านหลังงามๆมาสุดท้ายหมู่ครับ แต่บ้านหลังงามๆเลยมาสุดท้ายหมู่ครับพี่ น่าจะยังไม่สุดเขตบ้านครับยังมีบ้านอีกแต่ว่าเรียงรายไปข้างหน้าโอ้บ้านหลังพี่น้อง เฮ็ดอยู่ทงอยู่ท่ากันสิล่ะครับจะงามเปิดเผยดี เขางามเหมือนกันครับแถวนี้เขาเพิ่นงามเหมือนกัน โอ้ฟาร์มงัวคือขึ้นสูงโอ้นี่ครับ เรียกว่าเอิ้นว่าหนองบัวแดงนี่ครับนี่นะครับหนองบัวแดงครับแม่น ตรงนี้แหละครับ ที่เพิ่นเอิ้นชื่อว่าบ้านหนองบัวแดงบ้านหนองบัวแดงนี่คือตัวนี้ครับ ที่ได้ชื่อหมู่บ้านก็คือหนองนี่ล่ะ แต่ว่าบ้านน้อยก็บ่น้อยครับเรียงรายมานำนี่ครับพุ่น แตกสาขาไปนำทุ่งไร่ทุ่งนาครับ มันบ้านหนองบัวแดงอยู่บ่ล่ะ <laughs> นี่ก็ไปซอยหนึ่งครับไปได้ โอ้เลี้ยงงัวเต็มคอกเลยพี่น้อง บ้านนี้เป็นเงียบๆพี่น้อง เป็นเงียบๆครับ โอ้เนี่ยเนาะ แล้วผมจะพาเข้าไปซอยเส้นนี้ครับ แล้วผมจะพาไปสุดทางนี่ก่อน โอ้ เดี๋ยวผมพาไปสุด หมู่บ้านครับ หมู่บ้านมาทางนี้ครับ โรงเรียนครับโรงเรียน โอ้นี่โรงเรียนเพิ่นครับ โรงเรียนบ้านหนองบัวแดงครับ มาหอโรงเรียนน่าจะสุดหมู่บ้านนะครับ มีอาคารอยู่2-3หลัง3-4หลัง บ้านหนองบัวแดง เส้นนี้ก็น่าจะทะลุไปฮอดบ้านนาเจริญได้หรือเปล่าผมก็บ่แน่ใจครับ แต่ว่าทางบ่ดีแฮงพี่น้อง ผมจะพากลับไปทางเก่าครับกลับไปออกเส้นทางซ้ายมือเมื่อกี้ครับผมว่าสิพาลงไปเส้น ผมน่าจะพาพี่น้องกลับครับ วนรถกลับซะแหละพี่น้อง ไปข้างหน้าก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง แต่ว่าผมสิวนรถกลับ แม่นครับบ้านหนองบัวแดงหมู่ที่2องค์การบริหารส่วนตำบลนาเจริญ ป้ายกระจ้อนเก่าพี่น้องเอ้ย ตามคำขอของ FC ครับมาถ่ายรีวิวหมู่บ้าน หนองบัวแดงให้เพิ่นได้เบิ่ง ครับเพิ่นอาจจะคิดฮอด บ้านครับหรือว่าอยากให้มารีวิวบ้านให้เพิ่น ขี่รถกลับครับ โอ้ ทางคอนกรีตกับพ่องเนี่ยเลยพี่น้องเอ้ย ผมจะพาแวะไปทางขวาครับไปถนนเส้นทางขวาโอ้หลุมหลายพี่น้อง ขืนบ่ลิ โอ้ พาไปเส้น หมู่บ้านเพิ่นนักมาหย่อนๆมาทางพี่ครับ ไปพี่ก็ได้ซอยพี่ก็ได้ เป็นอีกหมู่บ้านครับ ที่บางคนจะอาจว่าถูกลืมว่ามีหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ เข้าได้สองทางครับ ทางลักเส้นที่ผมมาเมื่อกี้นี่ก็อีกทางลักอีกเส้นหนึ่งครับ เส้นเข้าหมู่บ้าน เข้าได้สองทางครับ ส่วนนี้อยู่ในเขตของตำบล นาเจริญครับ โอ้น้ำไหลทางเลย เออ โอ้ทางคอนกรีตตัวนี้ดีครับที่นี่ ทางคอนกรีตดีครับตัวนี้ นี่ก็คือ บ้านหนองบัวแดงครับตำบลนาเจริญ เพิ่งเฮ็ดใหม่ครับอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ก็จะน่าจะเป็นอีกเส้นหนึ่งครับที่เขาหมู่บ้านพูนครับเส้นหนึ่งที่ผมพาเข้ามาเมื่อกี้ครับเส้นบน นี่ผมออกมาเส้นนี้ครับ เขามาอีกเส้นหนึ่งครับ เป็นหมู่บ้านน้อยๆครับโอบล้อม ด้วยทุ่งนาป่าเขาครับ อ๋อสุดทางคอนกรีตแล้วพี่น้องเอ้ยบัดต่อไปเป็นทางแดงล้วนบัด แสดงว่าเส้นนี้เพิ่ง เฮ็ดมาใหม่ครับคอนกรีตเพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่ๆ ก็ป้ายก็ยังใหม่ๆครับ ตอนนี้ คำว่าเขาหมู่บ้านก็แม่นเขาครับแต่ว่าอาจจะเป็นเส้นรองครับ เส้นรองเขาหมู่บ้านไหนกันแต่ว่าเขาทางหลังครับเขาทางข้างๆครับ เขาข้างหมู่บ้าน ก็มีหลักไฟใหญ่เข้ามาครับเป็นเสาแรงสูง โอ้จะสิลุกไปทางใดพี่น้องเอ้ยลง อ๋อออกมาตรง โล่งเลยครับโล่งเลย สอดตรงนี้ครับ ตะกี้ขายเหล็กขาย อันนี้ครับอุปกรณ์ก่อสร้างนะครับออกตรงโล่งนี่เอง ออกเส้น24คือเอาครับ ก็เป็นอีกทางหนึ่งครับที่เขา บ้านหนองบัวแดงได้ครับ หมายความว่าเขาทั้งหลังครับตอนนี้เขาทั้งข้างขาข้างหลัง เส้นที่เขาที่แรกคือทางหลัก ฝ่ายเขาหมู่บ้านครับบ้านหนองบัวแดง ถึงทางหลวง24คือเก่าครับ ผมก็ขอจบคลิป รีวิวบ้านหนองบัวแดงไว้ซ้ำนี้ครับ